สวัสดีสวัสดีค่ะพี่เสือ
ครับสวัสดีครับ
จ้า มื้อนี้มาเยี่ยมมาเยียนเบิ่งเด้อว่าอั่น
ครับ
ว่าบ่สำบาย ที่ว่า ได้มาเอาพอลิน่าเคดีไปกิน
ครับ
แล้วอาการดีขึ้นไอ้ อัน ลองเว้าด้วยล่ะว่าอันมันเป็นจังใดที่ว่าอาการที่เป็นนะ
ครับ ก็ดีเลยครับ
อืมดีดี
ก็ไข้แน่กว่าเก่าอยู่ครับ
อืมอาการที่เป็นคือเป็นอีหยังพี่เสือเป็น
ก็ เป็น พวกแบบ เป็นสะเก็ดเงินหยังหยังสินะครับ
เออตามแขนแม่นบ่ค่ะได้ชูแขนเบิ่งด้วยล่ะแขนแขนอ่าแขนเบิ่งด้วยอืม
ครับตามแขนจังซี่แหละครับ ตะกี้ ตะกี้งอแขนกับว่าได้
อืม
ซุมื้อนี้ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วแม่นบ่ค่ะอืม
ครับนั่งได้
นั่งได้
ก้มได้
อืม
แค่ ก็ดื่มยานี่แหละครับ
เออค่ะทาน
ดื่มยานี่
สินค้าพอลิน่าเคดีเฮาเนี่ยนะยกขึ้นมาเบิ่งด้วยล่ะเออยกขึ้นมาเบิ่งโชว์ให้เพิ่นโชว์ให้เพิ่นเบิ่งจ้ะพอลิน่าเคดี
ครับ
อืม
ก็กินจังซี่แหล้วครับ
จ้ะ
ใครนี่
อืมกะใครแน่ว่าติ
แข้งขาเอวก็
ก็คือดีขึ้นมาต่อไปก็คือดีดี
ก็ดีครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
กินได้ไปประมาณ อ่าประมาณจากมื้อนะประมาณ
สัปดาห์ สามสัปดาห์
สามสัปดาห์ยี่สิบกว่ามื้อได้ยี่สิบมื้อได้เนาะ
ประมาณ
ประมาณประมาณได้แล้วทีนี้ผลออกมาก็คือว่าอ่าแขนขาที่เป็น อ่าคือดีขึ้นคือแห้งหมดแล้วค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆก็ได้ค่ะ
ก็แห้ง ครับ
เออเนี่ยเบิ่งใกล้ๆเนาะเมื่อก่อนบ่เป็นแนวนี้จ้ะเมื่อก่อนจะ จะเป็นเยอะกว่านี้
ไอ้อันที่เป็นนี่ก็
อืมอันที่เป็นนี่คือดีขึ้น
มันก็ค่อยๆไป
อ่านั่นนะคะมันดีขึ้นมาแล้ว
แค่สามสัปดาห์
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ พอดีนาเคดีเขาดีหลายบ่ ดีดีเนาะ
ก็
อืม อืม
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับไอ้ที่เอาตรงนี้มาซอย
จ้ะ
ผมคิดว่าผมสิบ่รอดแล้วนะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็นมาจากปีนะ
เสียเป็นมากเกือบ เกือบสามสิบปีแล้ว
เกือบสามสิบปีแม่นบ่
ครับ
อืมก็พยายาม หาอหย่างมากินดูแลตัวเองจนแบบว่าคือคือมันก็ยัง บ่ได้ดีขึ้นแม่นบ่ค่ะได้ยินว่านะ
บ่เลย
อืมบ่เลยแม่นบ่ค่ะ
<laughs> ครับ
อืม
จนสิบ่อยากยั่งพุ่นละ
อืม
แต่ตอนนี้เริ่มมีแห้งแล้ว
เริ่มมีแฮงเริ่มเริ่มเฮ็ดงานได้
เฮ็ดงานได้ ครับ
อืมเริ่มเฮ็ดงานได้
ซอยซอยครอบครัวได้ละ
ซอยครอบครัวได้
นั่งได้ก้มได้
อืมนั่งได้ก้มได้ สบายมากเลยแม่นบ่ตอนเนี้ย
ไปสบาย
อืมค่ะ
ขอบคุณอะไรครับที่มียาตัวนี้มาซอย
ค่ะ ก็คือสมุนไพรพอดีน่าเกดีของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืมในยกเบิ่งอีกด้วยล่ะค่ะยกยกให้เพิ่นเบิ่งด้วยว่าตัวใดที่กินนั่นนะคะ
นี่ครับ
อ่าชุดนี้เนาะที่จัดให้กินเนาะ
ครับ
จ้ะชุดนี้แหละที่จัดให้คุณเสือกิน
ดีมากครับ
อืม ดีมากๆแม่นบ่ค่ะ
ยามเมื่อคืนนอนบ่ต้องแอวเมียเลย
เออยามเมื่อคืนก็นอนแบบสบายแม่นบ่
นอนสบาย
ได้ยินว่ายามเมื่อคืนนอนบ่ค่อยได้เพราะว่ามันเจ็บแผลแม่นบ่ค่ะ
นอนได้ครับ มันคันมันหยัง
มันคันมันเจ็บแผลมันนอนบ่ได้เพราะตอนนี้มามาทานสมุนไพรพอดีน่าเกดีของเขากับ พามิเฟกเนี่ยค่ะ เพิ่นบอกว่าดีหลายว่าซั่นเพิ่นว่านะ
นี่ไง ซ้ำเกิดใหม่ครับ
น่ะอื
<laughs> บอกตรงๆ
ม ค่ะ อันนี้มั่นใจได้เลยแม่นบ่
ครับเหมือนใจได้ครับผมฟันธงเลย
มั่นใจได้เลยเนาะ จ้ะฟันธงเลยแม่นบ่อยากบอกคนที่เป็นแบบเฮาได้บ่ว่า
การรอบเบิ้งครับรอบเบิ้ง
จ้ะ คือมาลองเบิ่งเนาะอืมลองเบิ่งบ่ได้เสียหลายเนาะ
ครับ ไม่ได้สลาดหรอกครับ
แม่นค่ะ
ไปรักษาเบิดเป็นแสนไปทั่วราชอาณาจักร
อืม จ้ะ
ครับมา มากินแค่นี้เอง
อืม
แค่สูตรเดียว
แม่นกินแค่ยัง
ขวดเดียว
กินยังบ่หมดเลยบ่แม่นบ่
ยังมาเบิดเลย
เออกินยังบ่หมดเลยแต่เบิ่งได้ดีขึ้นทุกอย่าง
ครับ ขอแนะนำมาหลดผู้ใดเป็นคือผม
จ้ะ
ผมเกือบตายมาแล้วแต่ผมกลับมาได้เกิดไม่อีกเลยเนี่ย
อืม จ้ะนั่นแหละเนาะเฮ็ดงานได้
จากที่ท้อที่ถอยแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวมาสู่ใหม่
พอลีน่าเนาะ
คุณครับขอบคุณเจ้าหน้าที่พนักงานเพิ่น
ขอบ ขอบ จ้า
ที่เพิ่นแนะนำมาให้
จ้ะก็ขอบคุณบริษัทที่ผลิต
ครับขอบคุณ
สมุนไพรดีๆมาให้เฮาได้ทาน
บริษัท ครับ
จ้ะ นั่นแหละ
แต่ผมก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกครับ
จ้าว่าเป็นอย่างพอลีน่าเคดีค่ะ อย่างนี้นี่แหละค่ะค่ะก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอบคุณคุณเสือหลายๆเด้อเดี๋ยวยังไงมื้อหน้าเดี๋ยวเฮามาติดตามกันใหม่เนาะให้ไปกินเบิดชุดก่อนว่า
ครับผม ครับ
เอ่อเบิดชุดนี้แล้ว ผลงานผลที่ออกมา สิดีกว่านี้
เนาะ
อีกหลาย
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเนาะเฮาติดตามกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะจ้ะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ๆครับ
สวัสดีค่ะ